สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับมานะคะ สู่รายการ Talk about ดวงดีอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับอาจารย์ธีร์เช่นเคยนะราศีพิจิกนี่ค่ะ
ราศีอะไรละถึงไหนละ พิจิกราศีแมงป่อง
ค่ะ
นะราศีธาตุน้ำ
อืม
นะ
อ่ะราศี
อ้าวชาวราศีพิจิกนะมาว่ากันเลย
ค่ะ
เงินเต็มถุงเงินเต็มถัง
โอ้โห
ด้วยวิชาความรู้และความสามารถ
ค่ะ
เห็นว่าเปิดคัมภีร์คิดเรียนศึกษา
อืม
หาวิธีจะลงทุนทำอะไรใหม่หาศึกษาเล่าเรียน
ค่ะ
นะเล่าเรียนในศาสตร์ที่เขาอยากจะเล่าเรียน
ค่ะ
เป็นหมอนวดก็ได้อะไรก็ได้
อ๋อ
นะจะไปศึกษาออนไลน์
อืม
นะก็ได้นะใช่ไหมชาวราศีพิจิกนี่เก่ง
ค่ะ อืม
เนาะ
ค่ะ
เห็นไหมไพ่นี้ก็เปิดไพ่นี้ก็เปิดนะ
ค่ะ
มีเรื่องให้ต้องขบคิดมีเรื่องให้ต้องวุ่นวายเรื่องการเงิน
อืม อืม
นะชาวราศีพิจิกเนี่ยเรื่องการเงินเขาเป็นคนที่ต้องแบบจด
อ่า
รายละเอียดทำรายละเอียดนะมองดูว่าเอ๊ะจะใช้จ่ายไงเป็นคนมีระเบียบวินัยนะ
ค่ะ อืม
พิจิกช่วงนี้ต้องใส่รัดเข็มขัด
อ๋อ อ่า
เริ่มทำละเขาเรียกอะไรนะ
แต่ก็ถือว่าวางแผนได้ดีถูกไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
เนี่ยทำบัญชีใช้จ่ายถือว่าดีนะพิจิกนะ
อืมอืม ค่ะ
ครอบครัวหรรษาหมายความว่าครอบครัวความรักเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะหรือแม้ก็เพื่อนเพื่อนนะ
อืม ค่ะ
ก็คอยจะช่วยเหลือหรือมีความสุขกันค่อนข้างจะดี
โอ้
เนาะ
ค่ะ
แต่ต้องระวังเรื่องอารมณ์ของแม่กัน
อ่า
ชาวราศีพิจิก
ค่ะ
ผู้ใหญ่ผู้หญิง ก็ได้ผู้ใหญ่ผู้หญิงในที่ทำงานก็ได้
อ่า
แม่ก็ได้
อืม
พี่สาวก็ได้
ค่ะ
นะชาวราศีพิจิกเนี่ยนะก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพคุณแม่
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือมีปากเสียง
อืม
แม่อาจจะหงุดหงิดหน่อยช่วงนี้
อืม
ด้านของคู่ครองเนี่ยก็คือน่าจะใช้จ่ายเงินเก่ง
ความรักตรงนี้ใช่ไหม
ความรักเนี่ยมันขึ้นเลย
ค่ะ
คำว่า Queen of Pentacles แปลว่าผู้หญิงที่มีเงินทอง
อืม
ส่วนใหญ่ในช่วงนี้ถ้าสมมติว่าคนโสดใช่ไหม
ค่ะ
อาจจะเจอถ้าหนุ่มๆเจอสาวๆมีเงิน
อืม
ถ้าสาวๆก็จะเจอผู้ชาย มีตังค์มีเงินมีทองมาชอบมาจีบได้นะ
อืม อ่า
นั้นชาวพิจิกนี่ถือไพ่ เหนือกับชาวบ้านเขาเลยนะ
ค่ะ
ถือว่าดีนะ
ค่ะ
ถามว่าดีไหมล่ะเรื่องความรักถือว่าดีนะร้องรำทำเพลงเห็นไหม
อืม ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
ดีดพิณดีดเพลินไม่ได้มี
ค่ะ
สบายๆใช้เงินได้สบายมือเติบนะ
โอเคโอ้ยในช่วงนี้เนาะหาไพ่แบบนี้ที่ได้ยากมากสุขภาพบ้าง
นะ ยากนะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยต้องระวังเรื่อง อาการคัน
คัน
ผื่นคันอะไรพวกนี้ต้องระวังนิดนึง
อ๋อภูมิแพ้อะไรอย่างงี้
ใช่แต่มันจะเป็นแนวว่าคันเหมือนว่า
ค่ะ
คันตามผิวหนังคันตามร่มผ้า
อืม อืม
คันข้างหลัง
อ่า
อะไรเงี้ยอะไรอย่างนี้นะก็ระวังเรื่องสุขภาพนะ
ค่ะ
ก็ดูจากภาพอ่ะให้น้องกิฟทาย
อืม
เป็นหมอดูลองดูเนี่ย เป็นไพ่ฤาษีเนี่ยขี้เกียจอาบน้ำ
อ๋อ อ่า
มาอยู่ตำแหน่งสุขภาพเป็นไง คันไหม
ก็อาจจะไม่ได้ดูแลเรื่องแบบสุขลักษณะของตัวเองสักเท่าไหร่เพราะว่าก็มุ่งไปแต่เรื่องศึกษาธรรมะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> นะ ใช่ นะ
อ่า
อันนี้เขาบอกว่าไพ่ถือศีลดีไหม
อ่าดีนะ
ดีเนาะ
ค่ะ
ชาวราศีพิจิกเนี่ยถือศีลทำบุญไหว้พระสวดมนต์ถือว่าดี
ค่ะ ค่ะ
นะอาจเป็นช่วงที่เขาจิตใจสงบสงบนะชาวราศีพิจิกเนี่ยช่วงนี้แบบ
อ่า
หลังจากผ่านมรสุมช่วงเดือนมกราแล้วไง
อืม
หรือปลงได้แล้วไง
อืม
<laughs> อาจจะสงบหน่อยช่วงนี้ถือว่าดี
อ๋อ
เนาะอ่ะนะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เขาบอกว่าต้องระวังเรื่องสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่นะเมื่อกี้แม่เนาะเอามาดูเห็นคุณพ่ออีก
อืม ค่ะ
คุณพ่อสุขภาพไม่ค่อยดี
ค่ะ
นะอาจจะมีอาการปวดเมื่อยปวดหลังปวดอะไรอย่างนี้นะ
อืม
แต่ไพ่นี้ก็ต้องระวังหน่อยมีเนี่ยอันตรายเหมือนกัน
ค่ะ อืม ก็ให้
พวกเนื้อร้ายเดี๋ยวถ้าบ้านใครมีเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ มี
มีเชื้อหรือ
บรรพบุรุษเป็น
กรรมพันธุ์ เป็นพวกมะเร็งอะไรพวกนี้ต้องระวังเรื่องนะ
กรรมพันธุ์ ค่ะ ค่ะ
ต้องระวังแล้วก็กระดูกสองอย่างต้องระวังนิดนึง
ค่ะ โอ
ในสุขภาพนะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแต่โดยรวมก็
้ ค่ะ อืม
คือหมายความว่ารวมๆเนี่ยรักใคร่กลมเกลียวแต่ต้องระวังเรื่องสุขภาพเนาะระวังเรื่องสุขภาพหน่อย
อืม ค่ะ
นะการงานนี่สบาย
ต่อไป
เงินเก่าเงินเก็บเงินถุงเงินถัง เนี่ย
จากนี้เขาก็มีเยอะอยู่
ใช่นะเนี่ยชาวพิจิกเนี่ยนะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าสมมุติบางคนที่บอกว่าดวงไม่ค่อยดีหรือว่าเงินเก็บไม่ค่อยมีผมมองว่า เดี๋ยวหลังจากนี้มันจะเริ่มดีขึ้นใช่ไหม
อืมอืม
ราศีพิจิกบางคนบอกว่าเฮ้ยอาจารย์ดูไม่เห็นมีเงินอะไรเลย
อืม
คือแต่ไพ่มันออกว่ามันออกมาดี
ค่ะ
แสดงว่าหลังจากนี้ไปคุณก็อาจจะ ชิลขึ้นใช้จ่ายได้คล่องมือขึ้น
อืม ค่ะ
นะไปยืมใครก็ได้นะ
โอเค
อย่างเงี้ย
อืม
นะไปทำอะไรเนี่ย ถือว่าใช้ได้นะ
ค่ะ
ลาภผลเป็นไงดี ลาภผลก็ดีนะ
อืม
อันนี้พวกว่าไป เสี่ยงโชคทางต่างประเทศดี
อ๋อ
หวยฮานอยไหม <laughs>
ก็มีโอกาสจะได้ว่างั้น
นะก็มีการเสี่ยงโชคการเสี่ยงอะไรก็ดูมีดี
อืม ค่ะ
นะให้เพื่อนฝูงให้ใครช่วยจับให้คนต่างเพศช่วยไปซื้อถือว่าดี
อืม ค่ะ
นะน้องกิฟจะให้โชคดีเพราะน้องกิฟคนจับออกมาแล้วออกมาดี
ค่ะ ค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะชาวราศีพิจิก
อ่ะไปกันต่อนะครับ
วันนี้นะคะดวงทั้งหมดในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกๆราศีก็ เราก็ได้อธิบายไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะขอบคุณที่ดูมาจนถึง ตอนนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะสำหรับรายการ Talk About ดวงดีแล้วก็อาจารย์ธีร์นะคะ
ใช่วันนี้นะ
ค่ะ ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย